สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ในวันหยุดนะคะ เช้าๆของวันอาทิตย์นะคะ ก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะใหญ่ก็มีเวลานะคะ แล้วก็จะมาขออนุญาตนะคะ รีวิวนะคะ เกี่ยวกับ การทาดีดีครีมนะคะ ที่ใหญ่กำลังใช้อยู่ในตอนนี้นะคะ ว่าดีดีครีม momo hada ตัวนี้นะคะว่าเขาเทพยังไงนะคะนะโอเคค่ะดีดีครีมที่ใหญ่วางจัดจำหน่ายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็มีอยู่2ตัวนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นสีเบจนะคะ สีเบจนี้ช่วยในเรื่องของผิว2สีใหญ่ก็จะทา2สีนี้แหละปกตินะคะ แต่ว่า ส่วนมากก็จะทาสีเบจมากกว่าเพราะว่าสีเบจเนี่ยจะได้ให้ความเรียบเนียน และใหญ่ก็เป็นคนที่ชอบแบบอะไรผิวแทนๆหน่อยอะไรเงี้ยค่ะ แล้วแต่วันไหนที่ใหญ่ออกงานไหนนะคะ ก็จะเลือกทาให้ถูกกับ วันที่เราไปออกงานนะคะ ส่วนถ้าวันไหนใส่ชุดสีหวานๆหน่อย แล้วต้องการความฟุ้งฟิ้งมุ้งมิ้งอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็จะทาสีชมพูนะคะ สีชมพูนี่ช่วยในเรื่องของอะไรนะคะ ก็ช่วยในเรื่องของ ทำให้ผิวกระจ่างใสนะคะ ก็เรียบเนียนเหมือนกันนะคะ แต่ว่าสีเนี้ยสีชมพูเนี่ยก็จะเพิ่มความขาวออร่าให้หน่อยนะคะ ส่วนสีเบจเนี่ยก็จะความเนียนแหละ แล้วก็ขาวเหมือนกัน แต่อาจจะ สองสีเนี้ย คนผิวสองสีเนี่ยก็จะใช้สีนี้นะคะ ส่วนคนผิวขาวก็ใช้สีนี้ก็จะโอเคเหมาะกว่านะคะ แต่วันนี้นะคะใหญ่จะมารีวิวนะคะ เกี่ยวกับเจ้าตัวสีชมพูให้นะคะ ว่าสีชมพูเนี่ย นอกจาก ขาวออร่าแล้วเนี่ยนะคะเราจะมาท้าเห็นกันเนี่ย เขาเนี่ยมีประสิทธิภาพคือกันน้ำด้วยนะคะ กันน้ำเนี่ยเทพขนาดไหนนะคะ กันจริงหรือเปล่านะคะ หลายๆท่านก็ถามมาว่าจริงหรอกันน้ำอะไรอย่างเงี้ย เพราะเจอมาหลายยี่ห้อก็ไม่ได้กันน้ำอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วเวลาโดนฝนโดนอะไรเงี้ย แล้วช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝน นะคะ ก็จะกลัวกันนะคะ กับการทาดีดีครีมออกจากบ้านนะคะ แต่ว่าใหญ่ขอบอกเลยว่าตัวนี้เด็ดจริงๆนะคะ ไม่ต้องกลัวเลยนะคะ อันนี้ใหญ่ขอดูก่อนใหญ่เทียบให้ดูก่อนว่า อันเนี้ย ใหญ่ไม่ได้ทาอะไรมาเลยนะ ถ้าเทียบกับหน้าก็คือสีผิวเนี่ยคือยังไม่ออร่าใช่ไหมนะคะ เดี๋ยวจะลองทาข้างนี้ให้ดูนะคะ ส่วนข้างนี้จะไม่ทาเลย แล้ววันนี้ก็ไม่ได้ทาอะไรมานะคะ อ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลย เริ่มต้นน้ำนะคะ เอาน้ำมาเลยนะคะ วันนี้นะ ล้างให้เห็นกันเลยนะคะ ว่านี่แหละ คือ ตัวเทพจริงๆนะคะนะเหมาะกับสำหรับผิว ในแถบโซนเนี่ยประเทศไทยของเรานะคะ เพราะว่าประเทศของเราเนี่ยเป็นค่อนข้างที่จะประเทศที่แบบมีแดดแรงนะคะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเหื่อจะออกอะไรประมาณนี้ แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงหน้าฝนอย่างที่บอก ก็อาจจะต้องมีแบบโดนน้ำโดนอะไรเยอะหน่อยนะคะ เพราะฉะนั้นอันเนี้ยถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญนะคะ เดี๋ยวจะขอทาตัวดีดีครีม momo hada สีชมพูก่อนนะคะอ่ะโอเค เรามาเริ่มทากันเลย นะ วันหยุดไม่ได้ไปไหนเลยนะคะ เพราะว่าวันหยุดจะต้องแบบ เดี๋ยวต้องทำงานบ้านอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ทาให้ทั่วแขนนะคะ ก็จะทำงานบ้าน ถามว่าเกลี่ยง่ายไหม บอกเลยว่าเกลี่ยง่ายมากนะคะ เกลี่ยง่ายมาก นะคะ เกลี่ยง่ายมากจริงๆ แป๊บนะคะ ก็ต้องทาให้ทั่วนะคะให้ทั่วฝ่ามือแขนอะไรเงี้ยค่ะ ก็ต้องทาให้แบบสม่ำเสมอกันนะคะตัวนี้ก็ต้องทา ตรงช่วงนี้ด้วยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนะคะ ก็แบบว่า เวลาที่เราออกไปที่แดดอะไรเงี้ยค่ะก็จะ ทาตัวนี้แหละค่ะ เพราะว่า นอกนี้เขามีสารป้องกันนะคะเขามีค่า SPF นะคะ AP 50 PA บวกบวกบวก นะคะ นะ นะคะ โอเคค่ะ นะคะอ่ะเรียบร้อยแล้ว เรียบร้อยแล้วนะคะกับการเกลี่ยผิวนะคะ สองข้างไม่เท่ากันเลยแล้วสองข้างแบบขาวแบบเนี้ยขาวแบบนี้จริงๆนะคะหลายๆคนแบบสงสัยแล้วตกใจว่าเอ้ยทำไมขาวได้ขนาดนี้อะไรเงี้ยค่ะนอกจากขาวแล้วอยากจะบอกว่าเดี๋ยวเราจะมาลองกันนะเดี๋ยวใหญ่ ลูบเลย ลูบเลย นะคะลูบเลยค่ะ เนี่ยนะคะอันนี้คือแบบลูบน้ำ ทุกคนจะได้ยินเสียงจ๊อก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 อะไรเงี้ยค่ะ อ่ะยิ่งลูบลูบเลยค่ะถูเลย ถูถู ถูถูถู <laughs> ขาวก็หน้าอีกนะคะ นี่นะคะก็จะไม่หลุดเขาไม่หลุดจริงๆค่ะเนื้อคือเนียนมากยิ่งโดนน้ำยิ่งเนียนนะคะลูบไปเลยอยากลูบยังไงก็คือไม่มีวันออกแน่นอน นะคะ วิธีเดียวที่ล้างแล้วออกก็คือต้องทาแบบคือสบู่อะไรอย่างเงี้ยล้างด้วยสบู่แล้วก็เอาใยขัดอะไรอย่างเดียวเท่านั้นเนี่ยค่ะสองข้างนี้นะคะ นะก็ให้เห็นกันแล้วว่าระหว่างสองข้างนี้มีความแตกต่างกันยังไงนะคะนะ ก็อยากจะบอกว่าครีมตัวนี้คือเป็นครีมที่แบบว่าใหญ่ลองใช้แล้วมันดีจริงๆนะคะแล้วก็ ครั้งแรกที่ใช้เนี่ยเรารู้สึกประทับใจนะคะแล้วก็เลยรู้สึกว่าเอ้ยผู้หญิงน่ะ หลายๆท่านเนี่ยก็ต้องมีปัญหาเหมือนกันกับเราแหละนะว่าเอ้ยเราก็อยากเนียนเราก็อยากขาวเราก็อยากใส แต่จะทำยังไงล่ะให้ความเนียนความขาวความใสมันไม่ได้หลุดไประหว่างวันไอ้โดนเหือนิดนึงใครเคยเป็นไหมขอบขาอะไรประมาณเนี้ยขอบขานี่ก็จะมีเหือออกตลอดใหญ่เป็นนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตัวนี้ไม่ต้องกลัวเลยขนาดโดนน้ำจกๆเนี่ยยังไม่หลุดเลย เห็นไหมยังไม่หลุดเลยนับภาษาอะไรกับเหือมีแค่นิดเดียวนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ขอตัว ไปก่อนนะคะแล้วก็เดี๋ยวจะไปทาอีกข้างให้มันเท่ากันนะคะเนาะโอเคค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะวันนี้ก็มารีวิวนะคะเดี๋ยววันหลังนะคะวันหน้าจะมารีวิว ก่อนทาและหลังทาครีมรองพื้น Beaulean นะคะว่าเขาเทพยังไงเขา work ยังไงนะคะเพราะว่าใหญ่ก็ทาของใหญ่อยู่นะคะกริบมากให้ดูหน้าก่อน นะคะวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายมีความสุขในวันหยุดนะคะสวัสดีค่ะ